Lady Dior บอกเลยว่าถ้าเอ่ยขึ้นมาว่า Dior ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Lady Chanel Classic 10 หายากมาก ราคาก็คือปรับขึ้นทุกๆปี YSL Hobo นะคะ เหล่าตัวแม่ไม่ควรพลาด ไหนมาดูกันว่าตู้ใครยังว่างอยู่บ้าง อันนี้นะคะเราจะมาป้ายยาให้พี่ๆนะคะ ควรมีติดตู้ติดตัวกันไว้นะคะ เรามาดูจากไอเทมแรกกันเลยนะคะ จะเป็นแบรนด์ยอดฮิตเลยก็คือ Celine ค่ะ นี่นะคะน้องจะเป็น Celine LVA นะคะ อันนี้ก็คือต้องมีเลยบอกเลยเน้นย้ำว่าต้องมี น้องจะเป็น everyday look ได้นะคะ ต่อมาอีกแบรนด์หนึ่งของสาวๆ น้อง Dior นะคะ น้องจะเป็นรุ่น Lady Dior บอกเลยว่าถ้าเอ่ยขึ้นมาว่า Dior ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Lady มาต่ออีกหนึ่งไอเทมนะคะ น้องจะเป็น Wallet on Chain ค่ะ แบรนด์ไหนก็ได้นะคะ แต่ที่ตัวแม่อย่างเราต้องใช้ก็คือ Chanel เท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งรุ่นคลาสสิกตลอดกาล พูดถึง Chanel ต้องคลาสสิก 10 เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ Chanel Classic 10 หายากมากนะคะ ตอนนี้ราคาก็คือปรับขึ้นทุกๆปี ตามด้วย Gucci Horsebit ค่ะตัวนี้สาวๆไว้ทำงานก็ใช้ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งไว้ใช้ออกงานได้หรือจะใช้แบบ everyday look ก็ได้ อันนี้คือควรมีติดตู้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น YSL Hobo นะคะ เหล่าตัวแม่ไม่ควรพลาดนะคะ ตัวนี้ก็คือขายดีมาก ช่วงออกมาแรกๆก็คือปังมากหายากมาก LV on the go นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ PM ค่ะ หากพี่ๆอยากได้กระเป๋าใหม่ๆ เอาไปไว้ในตู้ หรืออยากได้พวก classic item อย่างนี้ แนะนำให้แวะเข้ามาที่ Bagnifique นะคะ